มากกว่าหนึ่งศตวรรษ ที่การรถไฟแห่งประเทศไทย ได้อยู่เคียงคู่วิถีชีวิตคนไทยมาอย่างยาวนาน ผ่านเรื่องราวต่างๆ ซึ่งถ่ายทอดผ่านเส้นทางแห่งกาลเวลา อีกทั้งยังสร้างความทรงจำดีๆ ผ่านเฉดสีบนตู้รถไฟ และเทคโนโลยีที่ถูกพัฒนาขึ้นตามยุคสมัย เพื่อให้ผู้ใช้บริการรถไฟได้รับความสะดวก รวดเร็ว และปลอดภัย ซึ่งที่ผ่านมาการรถไฟแห่งประเทศไทยได้ทำการปรับปรุงรถโดยสารของการรถไฟทั้งภายนอกและภายในมาอย่างต่อเนื่อง ล่าสุด การรถไฟแห่งประเทศไทยได้รับอนุมัติงบประมาณเพื่อปรับปรุงและดัดแปลงรถโบกี้นั่งและนอนชั้นโทรุ่นเก่าเป็นรถโบกี้บรรทุกสัมภาระมีเครื่องห้ามล้อทดแทนรถบพหที่มีสภาพเก่าและชำรุด ทั้งนี้ ได้มีการปรับปรุงในพื้นที่แขวงโรงงานนครราชสีมา โดยมีวิศวกรกำกับการกองลากเลื่อนเขตนครราชสีมา และสารวัตรแขวงโรงงานนครราชสีมาเป็นผู้ควบคุมงาน พื้นที่ใช้การภายในรถบพห หนึ่ง ได้รับการออกแบบให้เป็นห้องโถงขนาดใหญ่สำหรับบรรทุกสินค้า สอง จัดให้มีประตูม้วนขนาดใหญ่ด้านละสองช่องรวมทั้งหมดสี่ช่อง สาม ติดตั้งชุดแผ่นพื้นสำหรับขนส่งสินค้าขนาดใหญ่และรถจักรยานยนต์ สี่ ช่องสำหรับจอดรถจักรยานยนต์ด้านละสี่คัน รวมทั้งหมดแปดคัน ห้า ติดตั้งพื้นทางเลื่อนขนาดความกว้างหนึ่งเมตร เพื่อสะดวกและรวดเร็วในการขนย้ายสินค้าและจัดวาง หก ติดตั้งชั้นวางสินค้าและหีบห่อซึ่งมีน้ำหนักเบาทั้งสองข้าง เจ็ด ติดตั้งชุดอุปกรณ์จ่ายไฟขนาด สองร้อยยี่สิบ โวลต์ พร้อมช่องเสียบ ยู เอส บี เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน แปด พัฒนาติดตั้งระบบไฟฟ้าส่องสว่างจากหลอดไฟรุ่นเก่าเป็นหลอด แอล อี ดี ให้ความสว่างสูงและประหยัดพลังงาน เก้า ติดตั้งช่องหน้าต่างระบายอากาศแบบปิดตายบริเวณกึ่งกลางตู้ด้านละสี่บาน รวมแปดบาน เพื่ออำนวยความสะดวกต่อการจัดวางสินค้า สิบ ติดตั้งหน้าต่างแบบเปิดได้บริเวณตอนหัวและตอนท้ายทั้งสองด้าน ด้านละสองบาน รวมสี่บาน เพื่ออำนวยความสะดวกสำหรับผู้ปฏิบัติงานบนขบวนรถ ในด้านความปลอดภัย จัดให้มีอุปกรณ์ล็อกพื้นเลื่อนสำหรับขนส่งสินค้า เพื่อป้องกันแผ่นเพจสไลด์ออกด้านนอกตัวรถ จัดให้มีประตูเหล็กสำหรับเปิดเมื่อมีการขนสินค้าขึ้นลงและปิดเมื่อขบวนรถวิ่ง สาม จัดให้มีป้ายเตือนระวังอันตราย และใช้สีเหลืองดำในจุดเสี่ยง สี่ ติดตั้งเข็มขัดนิรภัย รัดรถจักรยานยนต์และอุปกรณ์ล็อกล้อ เพื่อป้องกันรถจักรยานยนต์ล้มในขณะบรรทุก ห้า ติดตั้งเครื่องสัญญาณใช้บอกเหตุอันตราย ซึ่งสามารถหยุดขบวนรถได้เมื่อจำเป็นตามข้อบังคับการเดินรถไฟ การปรับปรุงภายนอก หนึ่ง เสริมความแข็งแรงโครงสร้างตัวรถ สอง ปะผุและทำสีภายนอกใหม่ทั้งหมด สาม ใช้โทนสีเหลืองขาว ตัดด้วยลายเส้นสีกรมท่า เพื่อแยกประเภทรถออกจากตู้รถโดยสารทั่วไป สี่ ปรับปรุงล้อเลื่อนและทำสีใหม่ทั้งหมด โดยรถบพหทั้ง ยี่สิบเจ็ด คันนี้ จะวิ่งให้บริการด้วยความเร็ว เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยจะให้บริการพ่วงในขบวนรถเร็วและขบวนรถด่วนทุกเส้นทางทั่วประเทศ อีกทั้งยังช่วยเพิ่มศักยภาพในการให้บริการและการขนส่งสินค้าเพื่อตอบสนองการใช้บริการที่เพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้รถไฟ ยานพาหนะที่อยู่คู่คนไทยมานานนับศตวรรษ ได้กลับมาเป็นผู้นำด้านการขนส่งของไทยอีกครั้ง เราจะกลับมาเป็นความภาคภูมิใจของประเทศไทย